มีศีลก็สุขล้ำมีธรรม ก็สุขใจ ขอความดีงาม จงบังเกิดมีแก่พระมหาเถระพระเถระพระมัชฌิมนวกะ <coughs> สามเณรน้อยขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญ และใจกุศลผู้มีศรัทธาประสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้ว เสียงเจิยแจ้ว ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง เมื่อเช้านี้เสียงหายไปนะโยม พอตีด่วนเข้า มหาวิทยาลัยมจรบางน้อยอยุธยา วันนี้เป็นวันทำบุญ ทุกปี นิสิตด็อกเตอร์ป้ายแดงที่จบการศึกษา ที่จะรับปริญญา วันที่ 12 ธันวาคมนั้นต้อง ทางคณะสังคมศาสตร์ก็จะทำบุญนะโยม เป็นการทำบุญ ให้กับ อดีต คณาจารย์ ของคณะสังคม หรือผู้ก่อตั้ง มหาลัย มาตั้งแต่ประถมก็คือ สมเด็จพระปิยมหาราช ในหลวงรัชกาลที่ 5ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็มีครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ได้ต่อสู้ เพราะนั้นก็ ถือว่า วันนี้ก็พร้อมเพรียงกันนะโยมนะ โยมอาจารย์แล้วพวกแดงก็จบมาแล้วไปเกี่ยวอะไรเขาด้วยอาตมาเป็นอาจารย์พิเศษนะโยม เราก็ต้องไปเยี่ยมเยียน ดูแลน้องๆให้กำลังใจ ให้กำลังใจ แก่เพื่อนพ้องน้องพี่ ยินดีปรีดาโมทนาสาธุ <coughs> จบเป็นด็อกเตอร์แล้ว เป็นผู้มีความรู้ภูมิธรรมภูมิฐาน ความรู้ทำให้ชีวิตองอาจความสามารถเท่านั้นแหละ ที่เอาไปสร้างสรรค์ ประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวม พัฒนาตนพัฒนาคนพัฒนางานนั่นแหละ คือศักยภาพคือความสามารถนะโยม วันนี้ขอนำเสนอ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ผู้ใดรู้ข้อนั้นตามความเป็นจริง ได้แล้ว ดับลงเสียได้ เป็นสุขอย่างยิ่งเลยนะโยมนะ ในพระบาลีได้กล่าวไว้ว่า ทิมัจฉาปรมาโลคา สังขาราปรมาทุกขา เอตังยัตตวายถาภูตัง นิพพานังปรมังสุขขัง ทวนอีกรอบนะโยมนะ ทวนคำแปลอีกรอบหนึ่ง แปลเป็นไทยได้ใจความอย่างนี้ว่า ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ถ้าผู้ใดรู้ข้อนั้นตามความเป็นจริง แล้ว ดับเสียได้ เป็นสุขอย่างยิ่ง มาในธรรมบท คุตตกนิกาย เล่มที่ 25 หน้า 42 นะโยม อันนี้มาจากพระไตรปิฎกเลย ว่าบรรดาโลกทั้งหลายนั้น ไม่มีโรคใดในโลกนี้นะ ที่จะร้ายแรงเท่ากับโรคหิวเนี่ย หิวหลายอย่างนะโยมนะ หิวข้าวหิวกามหิว สารพัด แต่หิวข้าวหนักกับเพื่อนนะโยม อดอย่างอื่นไม่ตายนะโยมแต่อดข้าวนี่ตาย ถ้ามันมีข้าวกินนี่ตาย ถึงไม่มีข้าวกิน มีผลไม้กินไม่ตายโยม มีน้ำกินไม่ตาย อยู่ได้ เพราะว่าโรคอื่นๆนั้นอาจจะบำบัดรักษาพยาบาล ให้หายจากโรคได้ อโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มารู้แล้วว่าตัวเรามีโรค รู้ว่าเราตัวเรามีโรค เราก็หาหมอกินยา หาหมอกินยา หรือไม่ก็ทายาหรือฉีดยา แก้ปัญหา โรคภัยไข้เจ็บ มันก็ทุเลาเบาบางลง เช่นอย่างปัจจุบันนี้โควิดมัน ลุกลานเรานะโยม เราก็ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ อาตมาฉีดไป3 เข็มนะโยมนะ ฉีดไป3 เข็ม แล้วก็ไปให้ เขาตรวจ วัดภูมิคุ้มกัน ปรากฏว่าหลวงพ่อแดงมีภูมิคุ้มกันเยอะโยม มีภูมิคุ้มกันมากเลยมาดีใจ เพราะเราเป็นใบแย้มฝาโลงนี่ต้องป้องกันไว้ก่อน เน้นฉีดโยม อย่าไปนึก ว่ามันมีอะไรในกอไผ่ ฉีดไว้ภูมิป้องกันมันก็จะ ปกป้องคุ้มครองเรา ถ้าเราไม่ฉีดนะโยม พิษของมันเนี่ยมันร้ายขึ้นนะโยมเนี่ยมันมาจากแอฟริกาแล้ว เขาเรียกมาจากโซนแอฟริกานี่ร้ายแรง เป็นเอา ฝันเสียกันเลย เพราะนั้นก็ต้อง อย่าประมาทการอย่าตกไว้ ขออย่าได้ประมาทการอย่าตกไว้ เพราะนั้นป่วยต้องกินยาหาหมอฉีดยารักษาโรค อาจจะครั้งเดียวไม่หายก็ครั้งที่สอง แล้วก็ต้องทำใจ เข้มแข็งไว้ อดทน แต่ความตรากตรำไว้ ไม่ต้องปีปากให้เขารู้ว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น นั้นเราต้องรักษา กายเรา ให้เป็นสุข เพราะโรคนี่มัน เป็นอันตราย นี่หนาวเข้ามาอีกแล้วเนี่ย หน้าหนาวนี่จะเป็นหวัดนะโยมนะ อาจเป็นหวัดคัดจมูก มีการไอ เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว นั้นต้อง ห่มผ้าหนาๆนะโยม หลวงพ่อแดงจะใส่เสื้อกันหนาวของพระนะสี จีวรนะโยม หลายชั้นเลยโยม ป้องกันไว้ก่อนโยม อย่าไปนึกว่าเราแน่ไม่แน่โยม มันหนาว นั้นเราต้องปกป้องความหนาวไว้ ส่วนโรคความหิวต้องรักษาเป็นนิจเสมอเลย ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นนานๆมันจะมาเยือนทักทีโยม แต่ถ้าเราออกกำลังวังชาร่างกายเราเข้มแข็งในโรค หวัดโรค ภัยต่างๆมันก็ไม่มาเบียดเบียนเราได้เพราะเรา มีภูมิธรรมภูมิฐาน ภูมิทีมคุ้มกันนะโยม งั้นตกเย็นๆกันพ่อแดงจะออกกำลัง โดยการตักน้ำใส่บ่อแหน เป็นพระพุทธเกษตรช่วงเย็นนะโยมนะ อย่าไม่สนใจใคร ออกกำลัง ให้หัวใจมันสูบฉีดบ้างโยม มันก็เพลิดเพลินเจริญใจดีนะโยม ตักแหนบ่อนั้นมาใส่บ่อนี้ จาก ปล่อยในท้องร่องมันไม่ เจริญงอกงามไม่มีปุ๋ยแล้วก็มาใส่ใน กระมังมาใส่ในอ่างในกระถางของเราเนี่ย มันก็มีความสุขนะโยม นั้นความหิวต้องรักษาไว้เป็นนิจเสมอเลย เขาจึงแบ่งโซนเวลา มนุษย์ไว้3 มื้อโยม มื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อ เย็นมื้อค่ำ ส่วนใครจะก่อนนอนอีกมื้อก็แล้วแต่โยม แต่แค่3 มื้อนี่ก็พอแล้ว แต่พระเราได้แค่2 มื้อนะโยม มื้อเย็นไม่ได้ เลยเที่ยงวันไปไม่ได้แล้ว เลยเที่ยงวันไปไม่ได้ มีระยะเวลา มีกำหนด นอกจากรับประทานอาหารแล้ว เราต้องทานอาหารอยู่ 3 มื้อเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันต้องทานอาหารกินอาหารให้ครบ5 หมู่นะโยม ต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่ อย่าไปกินอะไรที่มันชอบแต่มันไม่ครบ5 หมู่นี่ไม่ได้ ต้องทานอาหารให้ครบ5 หมู่ ทุกคนดังนั้นจึงต้องรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่ เพื่อมันเกิดพลัง ให้มีกำลังวังชาโดยเฉพาะอาหารมื้อเช้านี่ เป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะโยมนะ โยมลองคิดดีโยม ว่างอาหาร โยมฉันกินเย็น5 โมง 6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี 6 ตี 7ถ้าไปถึงตี 8เนี่ยโยม15 ชั่วโมงโยม เราห่างกระเพาะเราว่างมา15 ชั่วโมง บางคนว่าอาหารเช้าไม่สำคัญกาแฟถ้วยเดียว แล้วมันจะไปทานอะไรโยมมันต้องอาหารหนักมื้อเช้านี่ต้องอาหารหนัก ต้องข้าวโยม นั้นต้องดื่มน้ำอยู่เสมอด้วยเขาจึงกำหนดไว้ว่าให้ดื่มน้ำวันละ8 แก้วใหญ่ น้ำนี่สำคัญทีเดียว จะขาดเสียไม่ได้ ทุกบ้านต้องมีครัว แล้วครัวนั้นก็คือโรงพยาบาล แม้ศัพท์นี้สำคัญนะโยมครัวคือโรงพยาบาลนะโยม นั้นครัวคือโรงพยาบาลโรงพยาบาลต้องสะอาดนะโยมนะ ครัวต้องสะอาด ครัวคือโรงพยาบาล เพื่อเอาไว้รักษาโรคของความหิวนะ ในตู้เย็นของครัวนั้นจะขาดอะไรไม่ได้โยม จะต้องมีพร้อมเสร็จเลย พร้อมเสร็จ นึกจะกินเวลาไหนนี่มีพร้อมเลย ไม่ได้เปิดมาตู้เย็นแห้งนะโยมนะ เนี่ยเพราะนั้นเราจึงแพ้คนโบราณเขาโยม โบราณเขาไม่มีตู้เย็นนะโยมไม่มี แต่เขามีโรงพยาบาล ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะโยม เขาปลูกไว้ข้างบ้าน หลังบ้านหน้าบ้านเนี่ย มีหมดทุกชนิดนะโยม พริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือ มะแว้ง ส้มโอละมุดพุทรา มีทุกอย่างมีผลไม้ทุกหน้า ทรัพย์ในดินสินในน้ำคนโบราณสร้างไว้หมดเลยโยม ไม่มีตู้เย็น แต่สามารถที่จะเข้าไปใน ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเลือกเก็บอะไรจะดอกแคก็มี เอามาต้มเอามาแกงส้มเอามาตำน้ำพริก จิ้มน้ำพริกมันได้หมดเลยนะโยม นั้นเรา โรงพยาบาลของเรา สำคัญนะโยมครัวคือโรงพยาบาล เพื่อเอาไว้กำจัด โรคแห่งความหิวนะโยม นั้นเจ้าความหิวนั้นมันเป็นโรคอย่างยิ่งเลยนะโยม ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเลยนะโยม โยมอย่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ได้นะโยม คนโมโหหิวข้าวเนี่ย มันเคยมีประวัติมาแล้วนะโยม ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ถ้ามาได้บำบัด ด้วยอาหารอันโอชะแล้วก็ มันก็ไม่หายหิวนะโยม เนี่ยตอนนี้เขามีรายการเชฟกระทะเหล็ก ทุกวันอาทิตย์นี่ ตอนนี้ดาราแข่งกัน ดารายุคนี้เก่งนะโยมทำกับข้าวเก่ง ทำอาหารเก่ง เนี่ย ต้องคอยบำบัด โรงพยาบาลต้องผลิต ยา สั่งยาจ่ายยาตามโรค โรงพยาบาลครัวก็เหมือนกันโยม จะต้องทำอาหารให้ถูกปาก ลูกบ้าน ไม่ใช่เช้าไข่ต้มเย็นต้มไข่ กลางวันไข่ทอด ทุกวันมันก็ไม่ไหวโยมนะไม่ไหว มันก็เบื่อเซ็ง มันต้องมีแกงส้มแกงคั่วต้มจืด น้ำพริก หรือยำอะไรบ้าง นั้น โรงพยาบาลครัวต้องสำคัญเนี่ย วันนี้เพิ่งได้ศัพท์ว่าโอ้ ครัวนี่คือโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลเลย นั้นต้องสะสมสรรพสิ่งทั้งหลาย และเราสู้คนโบราณไม่ได้ คนโบราณชนะเรา เก่งมากอ่ะ ครัวคนโบราณนี่มีครบเลยอยู่ พริกแห้งครบ เกลือ ครบ น้ำปลาครบ มะขามเปียก ครบ กะปิ แกงกะปิตามน้ำพริกนี่แยกเป็นสัดส่วนเลยโยม แล้วสิ่งที่คนโบราณเขาขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมโยม วันนี้พูดเรื่อง โรงพยาบาลในครัวเนี่ย ถ้าใครทำได้นะอาตมาว่าสุดยอด ก็คือน้ำพริกเผาโยมเขาจะตำน้ำพริกเผาไว้เป็นกะมังกะมัง แล้วก็บรรจุใส่โหล พอน้ำพริกเผาไม่มีคำว่าเสียนะโยม เขาตำไปมาเยอะแยะอย่างนี้ เอาไว้กิน ออกไปกลางทุ่งกลางท่า มีข้าวมีน้ำพริกเผาไป เขาไม่อดตายเลยโยม ไปหาผักข้างหน้าผักสดๆเลย ผักข้างหน้าผักสดๆก็คือผักบุ้ง ยอดใหญ่ๆเลย กรอบ เอามากันสดๆแล้วเป็นผักปลอดสารพิษไร้สารพิษเลยนะโยม งั้นคนโบราณเขาจึงแข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เขาทานอาหารที่มันปลอดสารพิษ สารที่จะก่อมะเร็งนี่มันไม่มี แต่ปัจจุบันนี้ผักเขียวๆอีอือเขียวอีนะโยมนะนั่นแหละ สารพิษฉีดปื้ดก็ให้โยม เนี่ยอันนี้ งั้นเรื่องครัวโรงพยาบาล ก็คือครัว ของบ้านนั่นแหละอันนี้สำคัญนะโยม สำคัญ ต้องให้ถูกสุขลักษณะ ให้ถูกอนามัยโยม เนี่ย แล้ว มันก็จะบริโภคอาหารด้วยความอร่อยอร่อย ด้วยความเป็นสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าชื่นตาบานนะโยม เห็นดูนาฬิกาหมดเวลาซะแล้วนะโยมนะ ก็พอจะสรุปใจความได้ว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะโยม นั้นอย่าให้หิวเลย ประวัติศาสตร์เขียนไว้บันทึกไว้แล้วก็มีอนุสาวรีย์ไว้ว่า กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่โยม ลูกไปไถนาแต่เช้า ทุกวันแม่ต้องเอาข้าวไปส่ง ให้ทันเวลา แต่วันนั้น พระท่านมาสายก็เลยรอพระจนสาย ใส่บาตรเสร็จจึงนำ ข้าว มาให้ลูก ลูกกำลังหิว เจอแม่ตาวาดเลยทำไมช้าจริง ไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ แม่ก็งกกันเงินเลยลูกดุก็ให้ ไปเปิดข้าวดูโอ้ยเอามานิดเดียวแค่นี้จะพอกินได้ยังไง ใช้ไม้ตีแม่ ตีตายเลยนะโยมนะ ตีตายเลย แล้วก็มากินข้าวกินไม่หมด ว่าข้าวน้อยจริงแต่แม่อัดแน่น สองปิ่นโตอัดแน่นเลย ปิ่นโตน้อยแต่อัดแน่นกินไม่หมด พออิ่มแล้วนึกได้เราตีแม่ไปดูที่ไหนได้แม่หมดสิ้นลมไปแล้ว แค่เลยทำอนุสรณ์กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ก็เพราะความหิวนะโยมนะ พระเจ้าทรงตรัสว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเป็นมารร้ายอย่างยิ่งเลยนะโยมนะ เป็นคนโบราณเขาจึงถือเรื่องอาหารนี่สำคัญ คนมาเรือนชานต้องกินอาหารกันก่อนก่อนจะคุยกัน อาหารสำคัญ ขนาดโจรมาปล้นนี่ยังหุงข้าวต้มแกงให้โจรกินเลยโยม คนโบราณนะโยมนะ โจรมาปล้นนะแต่หุงข้าวต้มแกงให้โจรกิน พอโจรมันกินอิ่มแล้วมันก็ไม่ปล้นแล้ว ก็เจ้าของบ้านใจดีจะปล้นทำไม แล้วคนเราพอ มันหิวนะมันคิดอีกเรื่องหนึ่งนะโยมแต่พออิ่มแล้วมันเปลี่ยนเลย มันเปลี่ยนทัศนคติเลยโยมนะเนี่ย สรุปว่าความหิวเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะโยม งั้นนาฬิกาหมดเวลาตแล้วนะโยมนะลาที่ไม่ใช่ลาก่อน แล้วจะย้อนกลับมาบรรยายญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ฟังใหม่ด้วยประการชนี้แหละขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญ และใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในพระวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัว ในหน้าที่การงานวันนาสุขาโภคาภระปฏิทานดนสาร ธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วทำแล้วซ้ายอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงบานสำเร็จจงบานสำเร็จจงบานสำเร็จ สมดังมโนรสมโนมัยดังใจปรารถนาตั้งใจไว้สมประสงค์จำนงหมาย ทุกสิ่งทุกประการเทอญขอเจริญพร